นี้เราจะมาแนะนำให้ ทุกท่านได้รู้จักกับ Cebu Doctors University นะคะ Cebu Doctor University เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ที่เกาะซีบูประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ที่มหาวิทยาลัยนี้เนี่ยถ้าท่านฟังจากชื่อแล้วเนี่ยคือคำว่า Doctors ก็บ่งบอกแล้วว่ามหาวิทยาลัยนี้เป็นมหาวิทยาลัยที่ผลิตแพทย์นะคะและพยาบาล ที่ใช้หลักสูตรของอเมริกานะคะเพราะนั้นนักเรียนนักศึกษาท่านใดที่อยากจะเรียนแพทย์ที่ประเทศฟิลิปปินส์เนี่ย สิ่งสำคัญก็คือสามารถไปทำงานหรือว่าไปเรียนต่อที่ประเทศอเมริกาได้เลยนะคะแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือที่มหาวิทยาลัยแพทย์ตรงนี้เนี่ย แพทยสภาของประเทศไทยเนี่ยให้การรับรองแน่นอนกลับมานี่รับรองได้ว่ามีงานทำแน่นอนนะคะแล้วอีกประการหนึ่งนอกจากผลิต คุณหมอผลิตพยาบาลเพื่อมาช่วยเหลือ คนไข้ในประเทศเราแล้วเนี่ย ยังผลิตระดับปริญญาโทปริญญาเอกในส่วนที่ให้การพัฒนาประเทศของเราได้ด้วยใน หลักสูตรของปริญญาโทเนี่ยนะคะก็จะเป็นหลักสูตรบริหารธุรกิจและบริหารการศึกษานะคะใช้เวลาเรียนแค่ปีเดียวค่ะ นะคะส่วนระดับปริญญาเอกนะคะก็ใช้เวลาเรียน2ปีนะคะ 2-5 ปีก็แล้วแต่อัธยาศัยหรือความสามารถของท่านนะคะซึ่ง ถามว่ามี รุ่นพี่ที่เป็นนักศึกษาไทยจบจากที่นั่นเยอะไหมเยอะมากนะคะ มีไม่ต่ำกว่า 60-70 คนแล้วในปัจจุบันนี้นะคะส่วนคุณหมอที่ไปเรียนที่เซบูแล้วกลับมาทำงานที่บ้านเรา ที่อยู่ตามโรงพยาบาลก็มีอีกเยอะนะคะทางสถาบันโปรวีของเราเนี่ยนะคะ เป็นตัวแทนนะคะแต่เพียงผู้เดียวแล้วให้การดูแลนักศึกษา ที่มาเรียนกับของเราเนี่ยนะคะอย่างเป็นกันเองที่สุดเพราะเราเข้าใจค่ะว่าท่านเนี่ยได้ส่งแก้วตาดวงใจของท่านไปเรียนที่นั่นแน่นอนท่านต้องเกิดความเป็นห่วงนะคะในแง่ของคุณพ่อคุณแม่ซึ่งไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะเพราะว่าก่อนจะไปเนี่ยเราก็จะพาคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยเราถือเป็นการไปเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยให้เห็นความเป็นอยู่ของลูกหลานท่านและตลอดระยะเวลาที่ลูกหลานท่านเรียนอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะคะทางสถาบันเราเนี่ยก็จะให้การดูแลบินไปเยี่ยมเยียนอยู่เป็นประจำก็เรียนเชิญนะคะถ้าท่านสนใจก็แวะมาเยี่ยมชมเราก่อนก็ได้นะคะที่ลาดพร้าวซอย101เบอร์โทรศัพท์นะคะเบอร์ 027313077 นะคะหรือที่เบอร์มือถือของเรียนเองเลยก็ได้นะคะจะได้คุยกันเผื่อว่าจะตอบปัญหาข้องใจของท่านได้ที่เบอร์ 814214832 ยินดีนะคะ ดิฉันยินดีที่จะตอบคำถามให้กับทุกท่านค่ะ